งออยู่นี่ไงเดี๋ยวนี้
เออจะดันมัน
งออยู่นี่อยู่เนี่ย
ฮะ
นี่เนี่ย
เดี๋ยว
โอ้
ป่าล่อทรายไปจุ่มกันเนาะ
ลมอ่ะอย่างมันลมอ่ะ
โอ้ยกัน
เอ๊ะน้านี่ก็บ่ใจอันไถมันเนาะ ลมหวาน
เสียเนาะ
ก็ล่มเนี่ยนะ
แต่ว่าปันกับบัจเจ
อันสมัยอันนั้นปลูกได้เลย
พูดลงไปเลย
โอ้ยนั่นนะ
ไหนไป
ก็บ่ใจอัน
อาจจะมี
ได้ไถมันวะเนาะ
เนาะแต่ก่อนมันมีต่อนะปั่นนี่
เขาก็นึกว่ามันจะแห้งแข็งแต่นี่
อันนั้น
นี่เป็นม่องต่อนะท่าจี้นะ
โอ้หันกันยังมีเหรอ
แม่นเนาะเฮ้อม่องต่อนะอันนะ
นั่นนะหันกันยังมีมุงต่ออยู่นะ
ได้อยู่ไปก็ได้อยู่ เอามันตูดก็หลอดไปนี่
ก้อยนะก้อยนะ
งออยู่นี่ไงเดี๋ยวนี้
เออจะดันมัน
งออยู่นี่อยู่เนี่ย
ฮะ
นี่เนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเขาบอก
พยายามเอานะไปก้อนพุ่นใกล้
เอาจีได้ก้า เอาจีเหรอ
เอาไปตั้งร้อยเลี้ยวก็ได้นะ
ลองดึงไปหน่อยละ มันจะพูดก่อนจะดีใจตายแล้ว
ระวังนะระวังนี่หนีก่อนเดี๋ยวมันจะเดินขึ้นตานะ
น่ะดีใส่ตา
ถอยไปไกลก่อน
พอมันกำลังตึงกันเลยเอาละ
เอาก้อยเลยก้อย
ไปอยู่เดี๋ยว ขึ้นกีเต้นะพี่แดน
เอา
ขึ้นกีมาหน้าหน่อยเดี๋ยวบิดรอไปก็พ้นหน่อย
รอก่อน
เออครับครับมันสตาร์ทได้อยู่ก่อนนะ มันก็ยังขี่ได้อยู่มันก็มีน้ำมันไฮดรอลิกนี่
ขี่ได้กะ แต่บริหารไฮดรอลิกมันบ่
ทำงานก็ได้
ทำงานบ่ได้แต่เขารัดเครื่องแล้วก็ช่วยมันดันขึ้น เลย เออแล้วเดี๋ยว จอดก่อนแดนลงมาแดน ลงมาเลยแดนลงมาเลย ดันล้อก่อนดันล้อก่อน เอาไปได้
มันเบะ
แดนลงมาก่อน
ลงมาว่าต้องหลุมกันยังมนุษย์แต่ว่า
เออพอละหัน
เอาร้อนนัด
อ้วน
เดี๋ยวถ้าไปเอ็มจะรู้นะ
น็อตมันร้อน
มันร้อนง่า
น็อตมันร้อนมาได้ก็
เออมันมีอย่างฮักว่ะ เอาละ
แหลนพอโลนี่ก่อน
อ๋อล้อนั่นมันบิด
เดี๋ยวถ้าเอาฝืนไปเดี๋ยวมันจะรู้นักติ๊กนะ
เออล้อนั่นมันบิดตะกี้ล้อนี่มันบ่บิดมันก็ล้อนั่นเนาะ
มันน่าจะเป็นแกนท่านอะถ้าแกนให้แต่อย่างอย่าง
เอาแม่จะล้างมือเอาไปพุ่นก่อนแม่จะล้างนี่ฮะ จะล้าง
ล้อปุ่นได้ทำงานนะ แต่ล้อนี่บ่ทำงาน
เออล้อนี่บิด
เออ
ล้อนั่นดี
เขาไอ้ก่อยดัดล้อนี่มาซื่อๆเลยก่อยหลักไปให้ก่อน
ไปกำน้อยก่อน
รอไหนมาทำงาน
ไปคุยกันเลย
รอปุ่นทำงานกะ
ได้ติดไหนได้นี่นะ
เออติดเลย
ตั้มกันนานแล้วนี่
หันขนาดทอบกขนาออกก่อน
ใช่ได้แล้ว
ได้อะ
ต้องบกกันนะ
บุคนาฟังไว้
เกถ้าหลากไปติ๊กมันจะรู้ไปติ๊กนะ
เออแม่ไหน
เพราะว่ามันขวางกับคณะละ
บอกให้ยุดตัวยุดนั่นเป็นหัวรถเรารู้
ขวารถรู้นัก
เออ
จะได้มันสองให้มันได้อะ
นี่
เกี่ยวกับเป็นยังไงมันรู้นะ
นี่นะ
ลงมาพอกะ <laughs>
รถถูกวุ่นวายต้องศึกษาก่อนในหมูไม่สวยหมดเลย
ลงมาพอกะ เพิ่นไปห้องมาช่วยกันรับอยู่แหละ
ช่วยมาช่วยดึงเลย
ลงมาพอเลยช่วยโบกขนาดนี้ เออ
มันนอกต่อก็ดีละ
ต้องพอว่ามีสวยของห้อง
เนี่ยเดี๋ยวคนไม่ละ
แต่ว่ามันฮักกับมันฮักรู้เรามันรุดก็
ฮะ
ฮะ
มันต้องติดบนมันน่ะ
แม่มันต้องติดบนพุ่น
ติดบน
พุทธนี่
ก็ว่าเนี่ยมันต่ำแต่ว่า
นี่
นี่
สลักมันฮัก
นี่เห็น บนนี่
โอ้ยเดี๋ยวของมันฮักเหมือนนัก
เขียนน้ำมันเพียงมันบ่ได้
นี่พุดนี่ฮะพุดออกนี่มันน้อยเดี๋ยวหอที่มันพุดนั่นหรอน้อยอันน่ะ
ฮักซื่อๆเนี่ย
น้อยเดี๋ยวหอพุดแน่
เดโวเขียงเลยนี่นะ เดโวเขียง โวตะเขียง โวเผานา เผานามันติดกับเขียง
เออมันก็เลยมันอยู่ที่มันรุดมันเป็นหูน้ำมันเลยก็เหนียวมาหาอะไรมันเป็นหู
ไปเอาพันมากะ
น้ำมันเลยมันออกมาเป็นหูโจกโจกโจกลงง่ายเลย
แต่นั่นน่ะก็มันเป็นหูนั่นมันฮักเป็นหู
โอ้โหนั่นเนาะ มันเปิดเนาะมันพุดเอาคันแน่
อันนี้มันปุ๊ดหลุดออกมาจากข้างนอกที่น็อตข้างนอก
เนี่ยนี่หูนี่
ไอ้
น็อตหลุมข้างไหนความจริงมายึดก็ตะบนเนาะ
เป็นย้อย
เออตัวเนี้ย
เป็นคล้ายๆเฟียงเลยฮะนะมันฮัก
มันรุดกลางหันกลางเครื่องไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเอาน้ำไปหามันลงเวได้เดี๋ยวกันเอาน้ำ
มันเหมือนใจแห้งนักล่ำเนี่ยใจแห้งมั่งนักล่ำมันบ่แป้เลย
เนาะมันรถน้อยเนาะแหงมันมาแหะก็เนาะเนาะ ขำลมน้อยก็ขึ้นได้ละ <laughs> นาลมแต่มันก็ดีตรงที่ว่ามันบ่อีดเหมือนเฮาอยู่เนาะ
เดี๋ยว กวางน้ำไปหามันกัน
อันนี้ตะกี้ที่ล้อซ้ายที่มันไปนั่นคือมันจับจากว่ามันว่าง
มันมีอย่าง
ก็มีอย่างบังตัวนี้ล้อขวานี่มันมีอย่างบังคณะบังไว้มันก็เลย บิดขวางไว้ถ้าหลากไปลุนักเลยนี่
หายมันก็ได้ทำงาน
อันนี้นะพ่อพูดที่นี่
ตัวนั้นมันสุกก็บนมันเนาะเมล็ดเนาะ
ที่นี่
นั่นนั่นมันหมุนมาเต้ากันเลย
เนี่ยพูด
อืม
เอาอย่างก็ได้มัดขึ้นที่บนนั่น
เนาะแม่ว่าเอานี่มัดติดอีเนี่ยบ่ให้มันดันนี่แน่ตัวบ่ให้แม่มัดก็อ้วน ถ้าถอยไปตั้งหลังก็ย่อมันเนาะ เดี๋ยวก็นั่งอยู่เนาะเดี๋ยวก็
ทีนั้นต้องควักตั้งหลังทำไม
ตั้งหลังดันนะ
มีขนาดอยู่นะ
อันถ้าลมนั่นนะมาให้เดี๋ยวก็เป็นน้อยเป็นหลายไปเห็นเนาะ ลมน้อยก็เป็นหลาย คนก็ขำนะหันก็
ยึดงานแล้วก็จะไปคิดจะทำนะ
กันนะวันส่งให้เดี๋ยวนี้
เพื่อนๆท่านผู้ชมครับสรุปแล้วนะครับที่เราไปช่วยกันเอารถดำนาหรือว่ารถปลูกนาของคูโบต้าแบบนั่งขับแบบ6 แถว ที่ติดลมอยู่กลางตรงกลางนาวันนี้วันที่ 4 สิงหาคม 2564 นะครับเราช่วยกันทุกวิถีทางแล้วครับแต่ก็ออกบ่ได้นะครับ เรามารู้สาเหตุที่แท้จริงแล้วนะครับก็คือเป็นสาเหตุจาก ตัวบังคับล้อหลุดนะครับที่อยู่ตรงกลางของเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะครับว่าตัวบังคับล้อเป็นจะได้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับดูครับตีวงกลมสีแดงแบบนี้นะครับ นี่ครับมันหลุดลงมาครับเมื่อหลุดลงมาแล้วล้อซ้ายล้อขวาก็ไปคนละทิศคนละทางเลยนะครับ เมื่อเราเอารถไถนามาจักครับล้อซ้ายล้อขวาก็ไปคนละทิศละทางก็ขวางคันนากันอยู่นะครับก็เป็นแต่ตัวนี้แหละครับนี่ครับวงกลมสีแดงลูกศรจี้สีแดงนี่นะครับ เราก็ต้องห้องช่างมาดูครับเจ้าของรถก็จะติดต่อช่างวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าวันนี้วันที่ 4 สิงหาคม 2564 ตรงกับวันอาทิตย์ครับขอติดต่อช่างวันจันทร์นะครับก็จะได้มาซ่อมแล้วก็จะลากออกกันเป็นลำดับต่อไปนะครับวันนี้ก็คงจะอยู่กลางตรงกลางน้าไว้ก่อนนะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จิมเนอร์ครับปะกันคลิปไหมครับขอบคุณครับ